ว่ากันว่าตลอดวันที่วิเศษ เริ่มต้นด้วยยามเช้าที่วิเศษ การได้ลืมตาขึ้นท่ามกลางทัศนียภาพอันเขียวขจี ท่ามกลางทะเลหมอก ราวกับลอยละล่องอยู่บนปุยเมฆ
ดูไม่ใช่ เอ ไอ นะนี่ไม่ใช่ เอ ไอ นะไม่ใช่ เอ ไอ นะ สวยอากาศดี โดนใครไม่รู้ฮัลโหลโดน แดโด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 นะฮะชื่อน่ารักมากเลยนะฮะเธอเป็นใครทำไมเธอยังไงไง เถียงนา <laughs> ครับเอาหนึ่งสองสามเอาไป สวยมาก ไทยแลนด์
เพียงได้สัมผัสยามเช้าเช่นนี้ครั้งหนึ่งในปีอันยาวนาน จากการทำงานหนัก ลองจินตนาการดูนะครับว่าพลังชีวิตคุณจะพุ่งขึ้นอย่างมหาศาลเพียงใด ณ ที่แห่งนี้ ยามเช้าแห่งบ้านป่าบงเปียง เชียงใหม่ หลังจากได้ใช้เวลาตลอดคืนในป่าบงเปียงแห่งนี้นะครับ เมื่อคืนเนี่ยพี่เอกตั้งใจจะอยู่ดูดาว แต่ปรากฏว่าฝนตกหนักครับ อดดูอย่างแรงนะฮะ อดเลยนะฮะ ดาวที่เราใฝ่ฝันไว้นะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะเฟลนะฮะ เพราะว่าเมื่อตื่นเช้ามาป่าบงเปียงต้อนรับพี่เอกด้วยทะเลหมอกแบบอลังการมากนะฮะ วิวหลักร้อยล้านนะฮะ แบบนี้นะครับพี่เอกจะไม่อดได้ยังไงล่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมวิวสวยๆนะครับ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เอกทำคลิปต่อไปนะครับ มา เดี๋ยวพี่เอกพาไปทัวร์โฮมสเตย์ดูวิวสวยๆกันครับ
ก็ Good morning ครับทุกๆคนนะฮะก็เช้าแล้วนะฮะตอนนี้ที่ป่าปงเปียง นะครับหกโมงครึ่งแล้วเมื่อคืนฝนตกฉ่ำทั้งคืนเลยแล้วก็จะลุ้นว่าหมอกเนี่ยจะเยอะไหมเยอะจนฟุ้งไหมแต่หมอกมาแบบตามนัดหมายแล้วก็สวยมากเลยเดี๋ยวเราจะให้ดูพร้อมๆกันนะ อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะแป้งปานเลยดู สวยป่ะ สวยมากนะครับที่นี่นะฮะคนมาเต็มเนี่ยดูเดี๋ยวเนี่ยเต็มทุกรีสอร์ทเลยแล้วก็เราจะสามารถยืนมองวิวแบบแจ่มๆสวยๆได้เลยอ่ะ เออไม่มีไฟฟ้านะแต่มันไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเดือดร้อนเลยนะฮะก็เอา power bank มาแล้วก็จริงๆเขามีโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์เขาก็จะสว่างถึงประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยครับแล้วก็ตอนเข้าห้องน้ำก็เปิดไฟมือถืออะไรประมาณนี้แล้วก็ชีวิตดีอากาศดีแต่ว่าที่ไม่ใส่เสื้อกันหนาวเพราะอากาศไม่ได้หนาวขนาดนั้นโอ้แม่ดูข้างหลังสวยมากเราไปดูกัน เดี๋ยวเดินไปดูข้างล่างกันแล้วดูแบบทุ่งหญ้าด้วยนะครับ Good morning
จากที่เราเห็น landscape นาขั้นบันไดกันแบบนี้นะฮะ บอกเลยว่าไม่ใช่วิวที่ทำมาเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับ แต่เป็นภูมิปัญญาการเกษตรของพี่น้องชาวเหนือนะครับ นาขั้นบันไดนะฮะ คือเอกลักษณ์วัฒนธรรมการทำนาในเขตภูเขาภาคเหนือนะครับ เนื่องจากการขาดแคลนพื้นที่ราบ ดังนั้นชาวบ้านนะฮะจึงต้องปรับพื้นที่ตามไหล่เขาที่ว่างเปล่า ให้เป็นแปลงนาบันไดหลาย ๆ ขั้น ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยเป็นแนวทางหนึ่งในการลดปัญหาการทำไร่เลื่อนลอย ช่วยเพิ่มผลผลิตข้าว และสร้างความมั่นคงทางอาหารบนพื้นที่สูงนะครับ บอกเลยนะครับว่านี่ไม่ได้สะท้อนถึงแค่ภูมิปัญญา แต่มันสะท้อนถึงความไม่ยอมจำนนต่อภูมิศาสตร์อีกด้วยครับ
อยู่ดีก็เริ่มหนาวนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปเดินแลนดู landscape นะฮะที่มันสวยกว่านี้ มันจะมีอีกด้านหนึ่งที่หมอกหนากว่าตรงที่พี่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วมันสวยมาก ปีนี้ก็ถือว่า finally อยู่นะ เมื่อคืนไม่ได้ดูดาวนะ เพราะว่ามีฝนตก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฟ้ามันฟ้ามันเปิดอ่ะ มันก็จะได้เห็นดาวเป็นทางช้างเผือกเลย แต่เช้ามาอาจจะไม่ได้เห็นหมอก แต่วันนี้ฝนมันตก เราก็อ่ะไม่เป็นไรหย่อนๆกันช่างแม่งมัน ได้เห็นหมอกสวยๆ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ เป็นเราเราก็อยากได้ทั้งดาวทั้งหมอกนะ <laughs> แต่อย่างน้อยอ่ะมันก็ยังได้หมอกไง ระวังลื่นนะ นี่เห็นไหมตรงนี้ก่อน ดูสิ เห็นปะหนึ่ง แค่นี้ยังสวยเลยอ่ะ ดูใกล้ๆกัน สวยมากไปอันนี้นะฮะจะบอกว่าสำหรับสายกางเต็นท์นะครับ ก็จริงๆคราวที่แล้วมีเพื่อนมากางเต็นท์อยู่ด้วย รอบนี้ก็คือไม่ได้มากางแล้วก็นอนบ้าน เพราะว่าได้บ้านหลังใหญ่ ก็ชิลๆเสียคนละหนึ่งร้อยบาทเองนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ที่ วิวสวย <laughs> เนี่ยฮะเห็นปะเห็นไหมแป้ง อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูตั้งแต่ตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะป้าดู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  สวยมากนะฮะ เห็นปะเธอมันคุ้มมากเลยอ่ะ หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ แต่ว่าห้ามนำรถลงไปนะ ก็คือเข้ามา จริงๆที่เนี่ยครับ มันมีโฮมสเตย์เยอะ อันนี้พี่นอนบ้านระเบียงนา แล้วก็ที่เนี่ยมิจฉาชีพเยอะ เดี๋ยวยังไงลอง inbox กันเข้ามาในทุกช่องทางนะ เดี๋ยวพี่เอกส่งลิงก์ให้ จะได้ลิงก์ที่แบบว่าถูกๆไง เพราะเรามาบ่อย เธอดูต้นข้าวสิสูงเท่าฉันแล้วอ่ะ เธอดูต้นข้าวสิ หรือว่าฉันตัวเตี้ยวะ <laughs> เราดูรวงข้าวเราได้ได้สัมผัสกับรวงข้าว ถ้าเรามาประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยครับ ก็เป็นหลังฝนต้นหนาวที่เห็นข้าวรวงเขียวๆอยู่ อีกสักสองเดือนมันจะเริ่มแบบเหลืองและเริ่มแห้งแล้ว ก็สวยอีกแบบนะ ตุลาพฤศจิกาเนี่ยกำลังสวยเลย ก็ต้องจองมาล่วงหน้านะเพราะค่อนข้างเต็ม แต่จองให้ดีนะ คนโดนหลอกเยอะนะฮะ ลานกางเต็นท์ก็เนี่ย ทั่วๆไปมีห้องน้ำให้ลองเทคได้ใช่ไหมอุ้ยทอมุมนี้ก็สวยเห็นไหมอ่ะแป๊บนึง เดี๋ยวพามาตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นไปตรงนั้นก็ได้แป้งนะ บ้านระเบียงนาป่าโป่งเปียง อ่ะ walk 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 ค่อย skip ใช่ นี่แล้วตะอุ๊ย อันนั้นสวยกว่า เนี่ยมาละมากางเต็นท์ตรงนี้ แล้วเห็นไปเขาแล้วดูสิหนึ่งร้อยบาทนะฮะ อันนี้เราขึ้นมาทางดอยอินทนนท์แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาทางแม่แจ่มนะฮะ แล้วตรงนี้มันจะมีลานกางเต็นท์เยอะสำหรับสายกางเต็นท์อ่ะ เอารถมาจอดกลางก็ยังได้ เพื่อนพี่ต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันส่งไปให้เพื่อนฉันดูดีกว่า นี่ เธอ นี่นะฮะ พี่เอกจะพาเห็นแบบความเป็นแบบหมู่บ้านทำเขาเรียกว่านะไล่ขั้นบันไดไล่เลื่อนลอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะเขาจะปลูกกันปีละหนึ่งครั้งนะ แล้วปลูกเอาไว้กินเองนะครับ หลังจากนี้ก็จะปลูกพืชพันธุ์อย่างอื่นผสมผสานไปทั้งกินเองและขายบ้างนะครับ แล้วก็มีต้นกาแฟเต็มเลยนะครับอ่ะมาดูความสวยพร้อมกันในเวลาหกโมงครึ่งนะฮะ หน้าสดๆได้แหละครับอ้าวหนึ่งสองสามเอาไปดูสิ ป่าไม้โอบล้อมตัวเองขุนเขาสายน้ำนะฮะ แล้วก็สายหมอกของเท่ สายหมอกของแท้นะฮะ ดูไม่ใช่ เอ ไอ นะนี่ ไม่ใช่ เอ ไอ นะไม่ใช่ เอ ไอ นะ ไม่ใช่ เอ ไอ นะ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ แม่งน่ากลัวนะ สวยมาก สวยเนาะ ใครอยากมาแบบกางเต็นท์วันละร้อยพี่ว่าถูกมากนะเพราะมีห้องน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ได้ได้ความสงบอะได้ชีวิตอีกแบบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสะดวกก็นี่เลย เป็นบ้านอย่างนี้นะ เดี๋ยวแป้งไปค่อยซูมให้ลูกให้ลูกค้าไอ้ครูติดลูกค้าลูกหนึ่งพี่มีธุรกิจเยอะนะแล้วเจอลูกค้าเกือบทุกวันนะฮะแต่มองลูกช่องลูกค้าหมดเลยกูเนี่ย <laughs> นะฮะ ก็เพื่อนๆลองดูนะ บ้านเป็นแบบนี้นะหนึ่งสองสามเอาไปดูนะฮะ เห็นไหมเดี๋ยวซูมๆไป เห็นบ้านหลังๆแล้วแล้วปะนั่นคือบ้านที่เราอยู่พักกันนะ แล้วก็มองมาเห็นหมอกแบบเนี้ยอ่ะหนึ่งสองสามมองเห็นหมอกเงี้ยเธอ ราคาตกหัวแล้ว ไม่ไม่กี่บาทอะประมาณหัวละไม่ถึงพันอะอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เห็นหมอกเห็นไร่แล้วลงไปดูลงไปแบบถ่ายรูปได้เยอะแยะเลย ถ่ายคอนเทนต์อวดเพื่อนได้นะฮะ ครับ มีไร่กล้วยมีอะไร สวยมาก แล้วถ้าคนกางเต็นท์น่าจะแบบ น่าจะชอบอะมัน perfect shot อะความสะอาดสะอ้านก็มีห้องน้ำก็มีนะครับเนาะสวยนะเดี๋ยวเธอลองซูมซูมอะไรนะ เก็บภาพสิ เนี่ยเอาไป ก็จะบอกว่าเที่ยวที่ไหนนะฮะในโลกใบนี้ก็ไม่เหมือนเมืองไทยนะฮะเพราะว่าไม่งั้นนะคนทั่วโลกก็จะไม่มองประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งหรอกเพราะว่าเมืองไทยคือสยามเมืองยิ้มนะครับก็เวลานักท่องเที่ยวเข้ามานะฮะไม่ว่าเราจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นคนปกติก็ยิ้มสยามยิ้มไว้นะฮะก็จะมีอาจจะมีบ้างนะที่คนทำตัวไม่น่ารักกับเราแต่เราก็แค่ให้อภัยเขาแล้วก็ปล่อยวางไปแล้วเราก็ออกมาเที่ยวนะฮะแบบเราด้วยนะฮะเพราะว่าที่เนี่ยวันนี้ที่เรามาเมื่อวานนะแป้งเนาะต่างชาติเยอะมากคือเมื่อวานน่ะคนเยอะมากนะเรามาวันธรรมดานะแต่คนแบบเดินป่าเยอะมากแล้วก็ดูแบบมีรัสเซียญี่ปุ่นเออเยอรมันเต็มไปหมดเลยครับเห็นไหมต่างชาติเขาให้คุณค่ากับประเทศไทยแล้วก็มุมมองใหม่ๆนะฮะเกิดขึ้นได้เสมอครับ Welcome to Thailand นะครับ Amazing Thailand เจอกันนะครับ บ๊ายบายอ่ะเดี๋ยวพี่เอกจะพาไปเดิน survey ที่บ้านบ้านที่เห็นไกลๆเมื่อสักครู่ไหมฮะว่าหลังบ้านเขาเป็นยังไงเข้ายังไงมีห้องน้ำไหมมีร้านกาแฟไหมที่จอดรถเป็นยังไงเพื่อเป็นการตัดสินใจในการมาท่องเที่ยวนะครับไปตามมาอ่ะบ้านของพี่ทำนาทำนาแต่ว่าร้องต่อไม่ได้นะฮะแต่ว่าที่นี่ทำนาไฮโซนะครับทำนาแบบติดแกรมนะฮะมีขั้นบันได <laughs> แล้วก็ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นเราสามารถจะหลบเป็นตามขั้นบันไดตามไหล่เขาได้นะครับก็จะเป็นภาพจริงๆนะขั้นบันไดมีมีมีเยอะนะฮะก็จะเป็นภาพมุมใหม่ๆมุมต่างๆที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับเป็นนาขั้นบันไดที่เขาเรียงไล่ไปซึ่งฤดูนี้เป็นฤดูทำนาแค่ฤดูเดียวจะไม่เหมือนภาคอื่นๆที่เขาทำไปเรื่อยๆแต่ที่นี่น้ำแบบน้ำมีทั้งปีนะฮะแต่เขาจะปลูกอย่างอื่นได้ดีกว่าแต่ปลูกข้าวไว้กินด้วยนะครับประมาณนั้นอันนี้คือเรามาตุลาเนี่ยก็อีกประมาณสักเดือนเดียวเนี่ยเขาก็จะเกี่ยวแล้วนะฮะก็เป็นช่วงที่สวยที่สุดแล้วกันช่วงหนึ่งนะฮะแล้วเราสามารถเดินแบบเดินเกานาได้นะว่าอ๋อมันคันโอ้ยไม่ได้มุกนี้ไม่ได้ <laughs> เธอเป็นใครทำไมเธอยังไงไงเถียงนา <laughs> มุกยามเช้านะฮะนี่เดินไหวไหมเห็นบ้านอ่ะเห็นปะเห็นไหมเฮ้ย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 ภาษาปากกากยอเขาเลยวะ โป๊ะเมอร์บาบูไฮอันนี้ฟิลิปปินส์
ที่หนึ่งสองสามไปมาฝั่งนี้หน่อย
ได้เดี๋ยวให้ดูนะอีกมุมหนึ่งครับเอาหนึ่งสองสามเอาไป สวยมาก ไทยแลนด์ นะฮะป่าปงเปียงไทยแลนด์นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยคือแบบ ก็แอบนอยนะเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะฉันก็ไม่ได้ดูดาวอ่ะดาวก็ไม่มีให้ฉันดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบ เฮ้ยธรรมชาติจัดสรรนะครับ ธรรมชาติจัดสรรธรรมะจัดสรรให้เราได้มีความสุขในแต่ละรูปแบบนะสมมุติถ้ามันไม่มีอ่ะแต่เราได้อากาศดีๆเหมือนกันนะฮะให้เราเดินบนคันนาเห็นไหมทำอย่างเรียบนี่คือสิ่งดีๆกูก็เข้าไปเรื่อยนะฮะป้าเดี๋ยวเราไปดูบ้านกันมันมีบ้านอีกหลายๆหลังนะเพื่อใครจะใจดูกันว่าจะมายังไง อันนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูทางเข้าบ้านแต่หลังที่เราจะเห็นวิวนะครับอย่างบ้านหลังนี้คือบ้านที่เราอยู่ก็ดูแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกว่า มีร้านกาแฟด้วยใครเป็นคนติดกาแฟนะฮะเป็นคาเฟอีนลิซึมนะครับเหมือนพี่เนี่ย ไม่ได้เลยนะแล้วตอนนี้ฉันก็ยังไม่ได้กินกาแฟเขาจะมีความอ่องๆอยู่นะจ๊ะ <laughs> อันนี้นะฮะคือบ้าน แดโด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 นะฮะชื่อน่ารักมากเลยนะฮะน่าจะเป็นภาษาอะไรสักอย่าง <laughs> ภาษาปากกากยอนะปากกานะฮะแล้วก็กยอนะฮะ <laughs> เออ แล้วบนนี้นะครับปลูกทุเรียนได้แล้วด้วยนะเมื่อวานเขามีขายไม่รู้ยังอยู่เปล่า น้ำชุ่มฉ่ำมากนะครับ เดินเปิดได้ใช่ปะก็เอาไปก่อนอ่ะเนี่ยครับทางเข้าหลังบ้านเนี่ยก็จะมีแบบเห็นไหม สวน ข้าวเป็นของตัวเองทุกบ้านนะครับไม่ต้องไปเดินข้างล่างก็ได้นะฮะก็เห็นหลังบ้านถ่ายมุมสวนข้าวอย่างเงี้ย มีน้ำไหลทั้งคืน จนจนเรานึกว่าฝนไม่เคยหยุดเลยอ่ะฝนตกตลอดทั้งคืน <laughs> เห็นไหมเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ นะฮะอ่ะอันนี้คือคาเฟ่นะครับ เริ่มใช้พลังงานแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว Energy วูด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 โอ้ตอนนี้จะเป็นเจนนี่แล้ว ห้าหมื่นนะห้าหมื่นพันออเดอร์ค่ะห้าหมื่นพันออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะอันนี้ อันนี้คือร้านกาแฟนะฮะ ไปสมัครเข้าร่วมไลฟ์กับเจนนี่นะครับ ไม่มีของขายครับ อ่ะ อ่ะ จริงๆก็แค่ขึ้นมาเที่ยวได้นะครับก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นบ้าน บ้านระเบียง นาป่าปงเปียงไทยแลนด์นะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อบ้านต่างๆก็เดินเข้าไปก็จะเป็นบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้นนะฮะอันนี้จะเป็นร้านกาแฟ นะตอนเปิดแปดโมงครึ่งนะครับ เป็นร้านกาแฟนะฮะดูสิวางของไม่กลัวหายเลย ช้อปปิ้งได้
คนไทยไว้ใจกันจัด
ใช่นะครับแล้วก็มีทางเข้าตรงนี้นะฮะ สวัสดีครับ ยังไม่เปิดเลยอ่ะ เปิดสายมีร้านเดียวด้วยใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ นี่ฮะอยู่ตรงเนี้ยเด
ดาโด
ดาโด ครับ อ่ะ อันนี้นะครับก็ มีป้าย information แบบตะมูตะมีน่ารักน่ารักนะครับประชาสัมพันธ์นะครับระเบียงนาโฮมสเตย์ป่าปงเปียงเนี่ย ปีหน้าจะเปลี่ยนชื่อเป็นสายพรโฮมสเตย์นะจ๊ะ ป่าปงเปียงคำคัญนี่ไง โทรมานี่เบอร์นี้ โทรมาเลยนะจ๊ะ ถ้าเธอแบบ พี่ก็โทรมาเบอร์นี้แหละ แล้วก็เทคนิคการจองนะ พี่จะโทรเรื่อยๆ อากาศเป็นยังไง ดีไหม ไม่ inbox เลยนะ
อะไรเช็คความเคลื่อนไหว
เช็คความเคลื่อนไหว เผื่อเขาเปลี่ยนเบอร์ <laughs> อะไรอย่างงี้นะครับ เนี่ยคือหลังบ้านเห็นปะ ข้างในก็จะมีอีกคาเฟ่หนึ่งนะเนี่ยครับ เข้าไป
มีร้านอาหารด้วยนะร้านฮิว
ใช่ ใช่ แต่ว่าที่นี่จะเปิดสายนิดนึงครับ เนี่ยเข้ามามีร้านขับรถมาถึงนะ คือถ้าเกิดใครมันจะเลี้ยวมาทางแม่แจ่มที่ขึ้นมาทางดอยอินทนนท์อ่ะ มันก็จะแค่ทางแคบแค่ตรงนั้น แต่รถตู้ก็มาได้ มาได้ แล้วก็จะมีอีกคาเฟ่หนึ่งนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ที่เกี่ยวกับอยู่ข้างล่าง แต่ก็จะเปิด แปดโมงเช้าเช่นกันนะ ถ้าเกิดใครอยู่ยาวๆก็จะมีนี่ครับ เป็นร้านฮิวนาจุดชมวิวนะฮะ คือเดินลงไปก็จะเป็นคาเฟ่แบบนี้ ว้าว อันนี้สวยมากเลยนะ มุมนี้คือแบบเธอเห็นไหม เห็นใกล้ๆไหม สวยแล้ว แต่เดี๋ยวพาไปด้วยกัน ไป เร็วๆๆๆๆฮะ โอ้โห แล้วตะโกนพร้อมกันว่า โฮมสเตย์ <laughs> อ่า สวยนะครับ นี่ นะฮะ ก็วิวนี้ก็คือเป็นวิวแบบพาโนรามาสามร้อยหกสิบ <laughs> ถ้าใครทันรายการนี้ก็คือมีอายุแล้วนะฮะ นะครับ ก็จะเป็นสายพรโฮมสเตย์ก็น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นี่นะครับ มาดูก็จะเป็นคาเฟ่เนี่ยสวยๆชิคๆตรงนี้เลยแต่เปิดแปดโมงนะครับ ก็ถ้าไม่นอนที่นี่นะฮะ ก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กินกาแฟได้ที่นี่เลย ก็ search ระเบียงนาก็ได้นะครับ เราบอกว่ามาคาเฟ่อย่างเงี้ย ก็คาเฟ่เล็กๆ อย่างน้อยได้มาถ่ายรูปกัน อุดหนุนเขานะครับ แล้วก็จากมุมนี้นะฮะ เราก็จะเห็นบ้านที่เรารู้ว่าบ้านเราเป็นยังไง อ่ะ ไปดูนะ หนึ่ง สอง สาม เอาดู เนี่ยครับ เห็นปะ คือเป็นวิวแบบสายหมอกตรงหน้า เนาะ ธรรมชาติสร้างเขาสูงเสียดฟ้านะฮะ แล้วก็สร้างสายหมอกมาให้เราได้มองเห็นนะครับ โอบล้อมเราไว้ มอบความสุขกับเราทุกวันนะฮะ ก็อย่าลืมเขาให้เราแบบนี้นะฮะ ก็อย่าลืมดูแลธรรมชาติให้อยู่กับเราไปแบบชั่วลูกชั่วหลานนะครับ นะฮะ ดีใจจังเลยอ่ะ Finally อันนี้ก็ฟินแล้ว นะครับ เราจะถ่ายรูปสวยๆอ่ะเช็คอินมาที่สายพรโฮมสเตย์ป่าโป่งเปียงนะครับ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อไง <laughs> เขาอันนี้ก่อนนะแต่ตอนนี้เป็นเป็นบ้านระเบียงนานะ แล้วก็ลงไปนี่ ฮิวนาป่าโป่งเปียงนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวไปแพนดู นะฮะก็จะลงไปด้านล่าง อย่างนั้นนะคะ ฉันไม่ลงค่ะ เห็นบ้านสวยๆอย่างนี้นะฮะ คือทริปนี้มากันเกือบสิบคนนะครับ ก็ตกแล้วเฉลี่ยคนละไม่ถึงพันเลยมั้ง คือถูกมากๆ แล้วก็มีอาหารเย็นนะครับ แล้วก็ อาหารเช้า แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบปาร์ตี้ก็ สั่งเป็นหมูกระทะก็ได้ หรือขนมาเองก็ได้ เพราะว่าเขามีเตาปิ้งอะไรให้เนาะ แต่ว่าขอความสงบไม่เสียงดังนะครับ ฟังเสียงธรรมชาตินะ เสียงลม เสียงนก เสียงไม้ เสียงน้ำเนี่ยครับ ก็มีความสุขมากเลย เปิดเพลงแบบเบาๆคลอนะฮะ ใครอกหักนี่คงตายไปเลยนะฮะ เพราะว่าเหงาดีนะ ชอบนะฮะ ก็มาได้แต่ว่าไม่ได้มากันได้ง่ายขนาดนั้นนะ เพราะว่าต้องมาทางดอยอินทนนท์ แล้วก็ต้องจองล่วงหน้าตะกี้ ดูถ้าดูคลิปมาจนจะจบอ่ะ จะเห็นเบอร์โทรศัพท์นะฮะ เบอร์นั้นไม่ใช่มิจฉาชีพนะฮะ พี่เอกก็ไม่ใช่มิจฉาชีพนะฮะ พี่เอกเป็นคนมีอาชีพนะครับ เอ๊ะ ฉันต่อมงไม่ถูก ฉันต้องไปกินกาแฟก่อนนะจ๊ะ ก็อยากให้ทุกคนนะฮะ ออกมาใช้ชีวิตในแบบของตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งของที่พี่เอก พี่เอกก็จะมีรูปทุกๆคนนะฮะ ก็จะมีรูปแบบชีวิตที่หลากหลายนะ ในการทำงานการท่องเที่ยวก็แบบหลายๆแบบนะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งที่พี่เอกชอบ พี่เอกชอบอยู่กับธรรมชาติ ก็ได้กลับมาตกผลึกคิดถึงธรรมชาติ แล้วก็ดูแลรักษาเขาไว้ ก็อย่าลืมนะฮะ อยู่บ้านก็รักษาธรรมชาติ แยกขยะ พูดถึงแยกขยะกูไม่ได้แยกเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะกลับไปนะ เพราะว่าเราอยากให้ธรรมชาติอยู่กับเราไปนานๆ ก็ออกมาใช้ชีวิตในแบบนี้กัน บ้านระเบียงนาก็เป็นอีกหนึ่งช้อยส์นะฮะ อยากให้ทุกคนมาเยี่ยมมาชมกัน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย ตึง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 ไปกินกาแฟดีกว่า
สิ่งที่ทำให้โฮโมเซเปียนนะฮะหรือมนุษย์อย่างเราเนี่ยดำรงคงอยู่บนโลกนี้ได้อย่างยาวนาน ไม่ใช่ความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นความสามารถในการปรับตัวให้สามารถดำรงอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ ชีวิตคนเราก็เช่นกันนะครับ อย่ามองอุปสรรคและความไม่สมบูรณ์แบบเป็นสิ่งกีดขวาง แต่จงมองว่ามันเป็นความท้าทายที่จะนำชีวิตไปสู่โอกาสใหม่ๆ การพัฒนาใหม่ๆ เปลี่ยน mindset ชีวิตเปลี่ยน พี่เอกเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ บ๊ายบาย